สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ WARZ FreekickZ นะครับ ผมก็จะเป็นแนวอ่าห้าสิบถึงสามร้อยนะครับ ตัวก็เติมห้าร้อยบาทนะ ก็จะเป็นเซิร์ฟคล้ายๆฟรีแลนซ์นะครับ ก็นี่เอ่อเติมห้าสิบบาทก็จะได้เซตห้าสิบหนึ่งเซตแล้วก็ร้อยห้าสิบก็ได้หนึ่งเซตนะครับ ก็ห้าสิบบาทก็จะได้ตัวด้วยนะครับ แล้วก็เติมสามร้อยบาทก็จะได้เป็นเซตไซตามะแล้วก็ห้าร้อยบาทก็จะได้ตัวละครห้าร้อยนะครับ เป็นไซตามะ Supreme นะครับ ก็สามร้อยบาทก็จะได้ชื่อไทยธรรมดาแล้วก็อ่าชื่อสีด้วยนะครับ เติมห้าร้อยบาทก็ได้ชื่อสีเรืองแสงนะครับ ก็ใครที่ตามผมมาก็เข้าแอดมินแจกโปรพันนะครับก็ประมาณนี้หรือใครไม่ได้ตามผมมาก็แชร์กลุ่มห้ากลุ่มนะครับ ก็จะได้โปรพันเหมือนกันนะครับ ก็เจอกันในเซิร์ฟกันดีกว่าเลยนะครับ สวัสดีครับมาตอนนี้เราก็เล่นโซนแล้วนะโซนละก็ใครที่ตามผมมาก็จะได้เซตโปรห้าร้อยนะโปรห้าร้อยใหม่โปรนี่เลยผมเล่นอยู่นะ
โอ้เพื่อนเราไม่ไหวแล้วว่ะ
เยอะจัดอ่ะ
เออ
โดนรวบอย่าง
เออเฮียกูคมเลย กูซ้อน
ไม่ผิดคนเอามา
ไอ้เหี้ย
แรงจังวะ
ใครจะซ้อน
เฮ้ยมีดมันแรงจังวะ เล่นใส่จะมาเลยยังมีคนแรง
ไอ้เฮียนั่นโอ้
เล่นมือชิบหายไม่มีเดือ
โอ้ระเบิดเลย
เอาแม่งดู
เมียทำไมอ่ะ
โอ้โห
มันมันโหดจังอ่ะ
ไม่โหดไอ้เฮียมันปืน
มันเยอะเล่นมีดอ่ะไม่เล่นปืนเลย
โอ้ยมีดแรงจังวะ
ทางโดนดูชั้นสอง
ดูแล้ว
ไม่โดน
เฮ้ยทำไมมีดมันแรงจังวะสามร้อยไม่จ่ายเล่นเล่นกันเหรองงว่ะอ๋อเอน่าจะดีสุดในเซิร์ฟนะที่ผมว่า
ใจ
เพราะว่าอยู่ทำไมของขึ้นดีๆนะ
มี
พี่ออกออกของมาก่อนพี่อ๋อของมาก่อนพี่อ๋อของมาก่อน
ไอ้ตีหน่อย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 
กูได้ได้
ของได้อ่ะ
ไอ้มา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 มึงเก็บได้มึงรู้ได้เลยเปล่าวะ มึงไม่เก็บหรอก ไอ้รู้เก็บปืน อ่า อันเนี้ย อืมอืมได้
ยังไม่ได้ได้
เก็บมีดแป๊บ
เอ๊ะได้ได้เผา
เผาไม่ได้อ่ะกูมีของยังได้
เขาเล่นในเนสกันนี่ว่าแล้วเฮียแล้วไปเล่นตัด
แล้วเองไปรับไงอะน้องเองไม่รู้
ไม่
อะไร
เรื่อง
มันตายหนึ่งแล้ว
เออเองก็เรียกดิเองต้องเรียกดิมีปากก็เรียก
เราเปิดสู้กันตายไงเมื่อกี้
อุ้ยปลาตัวนึง ปลาตัวนึง
ไปแล้วเว้ย ด้วยด้วยด้วย
ปลาตัวนึง
เข้ามา
มาดิ
หาเลยเหี้ย
สอง
เฮ้ยพี่แหลกอย่างแรงอะไร ตาย
ผม
โอ้โหอย่างแรง
ปัญหา
มาเว้ย
เฮ้ยดูตัวเพื่อนมันปรับ เฮ้ย เดี๋ยวไอจีกูเรื่องหมด ไอจีกูเรื่องหมด
นี่ไง
โอ้โหดูกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสาม
มา
หนึ่ง
มีที่
เป็นมาเป็นใคร
สอง
อย่างแรงเลยไม่เล่นแต่มีด
ไม่มีเพชรใครไม่มีเพชรบ้าง
เฮ้ยเชี่ยโอ้เยอะอ่ะ
พี่หนึ่งไหมพี่
ไอเนี่ยกูหาหนึ่งหนึ่งมีคันหนึ่งหนึ่งปะ
มาดิผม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 เล่นผมเล่นผมเล่น
อ่ะ มาคนไหน
หนึ่งหนึ่งเล่นโซนดีกว่านุ่ม
ผมผมนี่แหละผมนี่แหละ
อ่า
กระเป๋าเพิ่มถึกนะ
ห้องห้องสามเลยพี่
มามา
กระเป๋าเพิ่มคิวด้วย
อ่าเอาแบบ
ผมยึดแม่กับล่วง
หางหนึ่งเอสเอสพี่
เอามาไปหนึ่งก็ได้อ่ะ
ไปได้ไหมหนึ่งหนึ่งเอสเอส
โอ้ไม่เอาหนึ่งไม่เก่ง
เริ่ม
มีดขนาดดูดิตี้อย่างเยอะใครไหวอ่ะ
อะไร หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีเออหนึ่ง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 
สามคนนี้
ไหนไหน
ตามผมไปหนึ่งหนึ่งสักครู่ มาครับตอนนี้ก็เล่นหนึ่งหนึ่งดีกว่า มาหนึ่งหนึ่งดีกว่า โอ้โหปีกโคตรบังอ่ะ มามามา มีโคตรแรงนะผมบอกให้มีเด็ดอะ โคตรโกงอ่ะมีดอ่ะ ทำไมไหมขอวัดเลย แตก ล่วงชุดเดียว มีดแรงมาก <coughs> ดูดิเขาจะลงมาอีกปะ ลงมาอีก ผักบุ้งไฟแดง ใครที่ตามมาก็จะได้โปรพันใหม่นะครับโปรพันนี้ที่ผมเล่นอยู่ เด็ดน่าจะได้ด้วยมั้งผมไม่แน่ใจน่าจะได้แหละแอดมินน่าจะแจกให้อยู่นะครับใครที่ตามผมมาก็ รับได้เลยหรือไม่ก็โพสต์ตามผมมาได้เลย มา โอ้ยพี่โดน โอ้เอาใหม่ใหม่ มาขอแก้ใหม่หน่อย
เลยเลย
แล้วผมไปโดดโซ่โคตรน่าเกลียดอ่ะ โทษนะเพื่อนโทษโทษโทษ <laughs> ชินชินชิน ชินกับการเล่นตุ๊ด <coughs> ห้ามทำตามนะครับไม่ดีนะไม่ดีนะไม่ดีนะ ลงมาด่าผมแน่เลย เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นปืนเงินไม่ตกนะครับ ก็ใครที่ สายแนวฟรีแลนซ์ก็ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เงินจะไม่ตกนะครับ มา ล่วง โลกผมเอามาเยอะเกินไปเปล่าวะเอาสัก ช่องละสิบอันก็พอมั้ง เฮ้ยง่วงนอนนะ เอาเรื่อง แหมเดินชิวเลยอ่ะมามามาเล่นเดินชิวบ้าง ผมก็ไม่รู้นะเอเดมันขายออกหรือเปล่านะสัตว์นี้ น่าเป็นของแจกนะ มานม โอ้ ครับขอแก้หน่อย ยิงแตกแล้วซ้ำศพแน่ ดูดิ ดูดิ เก่ง โคตรกาก ผมไม่ใช่สายฟรีแลนซ์ด้วยนะ อุ้ย <coughs> หืม เฮ้ยลั่นว่ะ <coughs> มีแต่คนโหดเนี่ยฟรีแลนซ์ เออ โล่หมดเอาโล่ใหม่ กากมันกากไอเนี่ยโดนซ้ำศพไปดิ แน่ชอบซ้ำศพแน่ <coughs> ไปไงเจอ คมแล้วไงเจอตุ๊ดไปดิ ค่อยแก้เว้ยค่อยแก้เว้ย หนึ่งหนึ่งยาวๆเลยหนึ่งหนึ่งยาวๆเลย จี จี easy จี จี easy ครับผมขนาดไม่ใช่แนวผมไม่ใช่แนวของผมนะเนี่ย สองคิวเว้ย ลงมาต่อวะเนี่ย ทำไมก็จะไปโซนต่อแล้วนะ
ได้ตัวไปละ
มาเรา
พี่พี่
ไม่ได้
เล่นโซนยาวๆดีกว่า
ตอบป่ะ โอเค
เขามีด้วยนะเขามีนะ
มามีไฟ มามีไฟได้ละ
เขามีด้วย
มา เบ้อะว่าเบ้อะ เอ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นทางเดียว
ใจเย็นอะไร
ไม่ได้มา
โล่มัน
หนึ่งกูมั่นใจตัวเองมากพูดแค่นั้นแหละ
เอ็งเลยกับผมไหมอ่ะ
ไม่ได้มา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 
เดี๋ยววอร์มได้
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มไหน
ห้องไหนห้องไหน
เริ่มหนึ่งเลย
ห้องสี่
ห้องสี่ได้
เอามาทำไมสามร้อย ผมบอกเลยนะเอส เอสแม่งโคตรถึกสุดเซิร์ฟแล้ว
ไม่เยอะเลย มันเยอะหรือกูคิดไปเอง
ฮะ มีโคตรโกงอ่ะ
ไอ้เจ๊เหี้ยอะไรวะแม่งโคตรแรง เลย ไปเม้นไปเม้น มีเซ็ตอะไรวะ ไปเม้นไปเม้น เม้นใต้โพสต์อ่ะ เดี๋ยวแอดแอดมิน add ให้
นี่ไง
แตกหมดเลยระเบิดเลยเพื่อนกู พอเรียกว่าเพื่อนมีดมันแรงไปก็ไม่ไหว แต่พี่บาดแผลมีดไม่ไหว
รอยเชี่ยแรงที่หาย
โอ้ของเต็ม
แทบไม่ต้องใช้ปืนแล้ว
ระเบิดอ่ะเมื่อกี้ระเบิดอยู่ข้างหลังอ่ะ
พี่ไปหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ที่เล็กห่าง
นะ
อ่านะ
มีปืนปืน
นี่
มีแต่มีแต่สองอ่ะ
มีได้โคตรแรงอ่ะโคตรชอบเลย
มีอะไรนะ ไอ้อะไรนะ
เอเดอะ
อะไร
ไม่เอาแค่สอง
อย่างนี้ถนัดกดเลยดิมีดอ่ะ
ฮะ
ไม่เอาแค่สองอ่ะเอเดอะ
บอกเลย
นี่
นะไอ้สองตัวข้างบนอ่ะโดนผมเก็บแน่
เนี่ย
โอ้ อะไรวะ สองตัวเลยโดนเบิ้ลอ๋อไม่ใช่คนละพวกเหรอ ก็เจอกันเลยนะผมก็ใครที่จะเล่นเซิร์ฟแนวฟรีแลนซ์ก็มาเลยได้เลยนะครับ ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆ